สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านคะพบกับรุ่งอรุณพยากรณ์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้อาจารย์จะพยากรณ์ดวงคนเกิดทั้งเจ็ดวันค่ะ ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ การพยากรณ์เป็นการพยากรณ์ดวงทั่วๆไป ไม่ได้เฉพาะเจาะจงที่ท่านใดท่านหนึ่ง เมื่อท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเข้ามาแล้ว ก็รับชมรับฟังแต่สิ่งที่ดีๆ สิ่งที่ดีต่อจิต สิ่งที่ดีต่อใจ สิ่งที่เป็นพลังงานบวกนะคะและถ้าหากว่ามีข้อความตรงไหนที่ทำให้ไม่สบายใจ ก็ให้ปล่อยเลยไป อย่าได้เก็บมาคิด อย่าได้เก็บมาใส่ใจ แต่ถ้าหากว่ามีตรงไหนที่พอจะเป็นแนวทางได้ เป็นไกด์ไลน์ได้ อาจารย์จะยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการพยากรณ์ดวงท่านที่เกิดวันจันทร์ค่ะ โดยอาจารย์จะพยากรณ์ในเรื่องการงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ และก็สุขภาพนะคะ อาจารย์มีไพ่อยู่สามกองกองที่หนึ่งเป็นไพ่พยากรณ์และไพ่แนะนำ กองที่สองเป็นไพ่โชคลาภ แล้วก็กองที่สามเป็นไพ่แนะนำเหมือนกันนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะพยากรณ์นะคะ อาจารย์ขอกำลังใจด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วย สำหรับท่านที่ติดตามอาจารย์อยู่แล้วนะคะ อาจารย์ขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ค่ะ ชาววันจันทร์นะคะ มาดูกันเลยในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะคะ มีอะไรต้องแนะนำ มีอะไรต้องระมัดระวังบ้างนะคะ ในเรื่องการงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ แล้วก็สุขภาพค่ะ การงานนะคะ การเงิน ความรักสำหรับคนโสดค่ะ ความรักสำหรับคนมีคู่ค่ะ สุขภาพค่ะ โชคลาภค่ะ การงานนะคะ สำหรับชาววันจันทร์นะคะ พลังงานใบแรกค่ะ Ten of Swords ใบที่สอง Two of Cups ใบที่สามนะคะ Six of Pentacles ชาววันจันทร์นะคะ ใบแรกนี่บอกว่าเหนื่อยท้อล้มไปแล้วนะคะ เหมือนกับว่างานบางบางท่านนั้นนี่อ่าอาจจะเคยตกงานมาแล้วนะคะ แต่พอมาถึงเดือนนี้นะคะ เดือนสิงหาคมนี้นะคะ สิ่งต่างๆเริ่มจะดีขึ้นสองถ้วยนะคะ มีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ แล้วใบสุดท้ายก็ยังเป็นหกเหรียญอีกนะคะ หกเหรียญก็คือการดูแลการช่วยเหลือ ท่านจะได้รับการช่วยเหลือ ท่านจะได้รับการดูแลนะคะ จากภาวะที่ล้มละลายนะคะ ไพ่ใบนี้ถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวก็ล้มละลายนะคะ หรือไม่ก็หยุดชะงักไปแล้วนะคะ เหมือนกับว่าไปไม่รอดไปไม่ไหวแล้วล่ะ ไพ่ใบแรก แต่ต่อมานะคะ จะมีคนยื่นมือเข้ามาให้โอกาสท่าน มีคนยื่นมาอ่ะยื่นไม้ยื่นมือให้ความช่วยเหลือนะคะ ท่านไหนที่ตกงานนะคะ ออกจากงานไปนะคะ ปลายปลายเดือนนะคะ ก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือค่ะ ถือว่ายังไงท่านก็อยู่ในภาวะที่ว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะคะ เจอปัญหาเจออุปสรรคก็ยังมีคนดูแลมีคนช่วยเหลือ อาจจะเป็นเพราะว่าบุญกุศลที่ท่านเคยทำเพราะไพ่ใบสุดท้ายนี้เป็นการดูแลนะคะ เราอาจจะเคยดูแลช่วยเหลือคนอื่น และผลบุญนั้นก็มาถึงเรานะคะ หรือไม่ก็นะคะ เราเคยช่วยเหลือเขา เวลาเราตกทุกข์ได้ยาก เขาก็คิดถึงว่าเออคนคนนี้แหละเคยมีบุญคุณกับเรา เขาก็จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ ช่วยประคับประคองนะคะ ถ้าเป็นธุรกิจก็ให้ธุรกิจนั้นเดินหน้าต่อไปได้ หรือไม่ก็ช่วยหาสิ่งใหม่ๆที่คิดว่าเหมาะสมกับท่านมาให้กับท่านนะคะอย่าลืมนะคะ ชาววันจันทร์สำหรับเดือนสิงหาคมนี้นะ ถ้าหากว่าท่านรู้สึกว่าท่านท้อ ท่านรู้สึกว่าท่านล้ม ท่านเจอปัญหาเจออุปสรรค อย่าลืมว่าท่านยังมีคนที่จะคอยดูแลช่วยเหลือท่านนะคะ ก็ลองเอ่ยปากดูนะคะ อาจจะกับเพื่อน กับญาติผู้ใหญ่ กับหัวหน้าเจ้านายนะคะ กับใครก็ได้ที่ท่านคิดว่าเคยเอื้อเฟื้อ เคยดูแลซึ่งกันและกันนะคะ จากหน้าไพ่อาจารย์ว่ายังไงท่านก็จะไปรอด ท่านจะไม่ได้เหนื่อยไม่ได้ท้อแบบว่าไม่ได้อยู่ในสภาวะนี้นานนะคะ อาจจะตกงานก็จริงแต่ตกไม่นาน ออกจากงานก็ออกไม่นานนะคะ ถ้าธุรกิจไม่ไหวก็จะดีขึ้นนะคะ ถือว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆสำหรับชาววันจันทร์นะคะ จะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ ทุกงานนะคะ ไม่ว่าจะงานประจำ งานรับราชการ งานกินเงินเดือน งานธุรกิจส่วนตัวนะคะ ถือว่าท่านเจอปัญหา แต่ว่าท่านจะมีคนดูแล มีคนช่วยเหลือ แล้วก็จะผ่านปัญหาผ่านอุปสรรคไปได้นะคะ ก็อดทนหน่อย สู้ๆหน่อยนะคะ ลุกขึ้นสู้ ลุกขึ้นยืนนะ รับรองว่ามีคนอ้าแขนรับ มีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือแน่นอนนะคะ บางครั้งอาจจะเป็นแค่ประคับประคองให้ลุกขึ้นได้นะคะ ไม่ได้ว่าจะพาท่านยืนหรือว่าพาท่านวิ่ง พาท่านเดิน แต่จะประคับประคองให้ท่านลุกขึ้นได้ แล้วก็ต่อสู้ด้วยตัวท่านเอง ด้วยลำแข้งของท่านเองค่ะ ต่อไปทางด้านการเงินนะคะ Queen of Swords Two of Pentacles The Devil ทางด้านการเงินนะคะ ชาววันจันทร์ เดือนนี้ก็อยู่ในช่วงของการหมุนเงินนะคะ เข้าซ้ายออกขวา เงินไม่ค่อยพอใช้เท่าไหร่นะคะ ถ้าไปกู้ยืมหรือว่าไปทำธุรกรรมอะไรก็ยังลังเลอยู่นะ ไม่แน่ใจว่าจะได้รับการอนุมัติไหมนะคะ แล้วก็ลักษณะใบแรกราชินีดาบ ราชินีดาบนี้นะคะ ถ้าในเรื่องการใช้จ่ายเงินท่านก็เป็นคนที่ใจใหญ่ใจปั้มนะคะ เงินก็ออกมือง่าย แล้วใบสุดท้ายก็ยังเป็นเดวิลอีก เดวิลก็อยู่ในลักษณะที่ว่าถ้าท่านอยากได้อะไรท่านต้องได้ แม้ว่ามันจะราคาแพงนะคะ แม้ว่าจะอยู่ในช่วงของการหมุนเงิน รู้ว่าธุรกิจอาจจะไม่ดี หรือว่าในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ไม่ดี แต่ท่านก็ต้องเอาให้ได้นะคะ ถ้าอาจารย์จะเตือนชาววันจันทร์นะคะ ก็คือให้ตัดบางสิ่งบางอย่างที่เห็นว่าไม่จำเป็นไม่สำคัญออกนะคะ อย่าให้เงินหมดไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็นบางครั้งหมดไปกับความลุ่มหลงนะคะเนี่ยอาจจะหมดไปกับสิ่งที่เราคิดว่านะถ้าเราลงทุนไปเราจะได้ใหญ่ได้เยอะได้มากได้มายเนี่ยแต่ว่าอาจจะเสียไปเฉยๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้ชั่งจิตชั่งใจดีๆ เพราะว่าดูจากหน้าไพ่แล้วเงินก็ยังเป็นลักษณะเงินหมุนอยู่นะคะ ยังไม่ค่อยพอจับจ่ายใช้สอยเท่าไหร่ ก็อะไรพอประหยัดได้ก็ประหยัดนะคะ อย่าใช้เงินตามอำเภอใจค่ะ ต่อไปความรักนะคะสำหรับคนโสดค่ะ Wheel of Fortune The Tower Seven of Swords สำหรับคนโสดนะคะ ท่านจะมีคนเข้ามานะคะ อาจจะเป็นคนที่เคยผิดหวังผิดพลาดในชีวิตมาแล้วนะคะ แต่ว่าการเข้ามาหาท่านนะคะ ถ้าใบสุดท้ายนี่เป็นเจ็ดดาบ อาจารย์ก็ไม่มั่นใจว่าเขาตัดขาดจากปัญหาที่เขาเคยเจอหรือยัง เขา โสดจริงไหม ประมาณนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าใบสุดท้ายเป็นลักษณะของการแอบชอบแอบรักแอบปลื้มแล้วบางครั้งอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเจอปัญหาแล้วเขาเอาเราเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะ เป็นที่พูดที่คุยพอให้เขารู้สึกสบายใจ แล้วเขาอาจจะเดินจากเราไปก็ได้นะคะ ชาววันจันทร์ก็ให้ระมัดระวังดีๆหน่อยนะคะ ว่าคนที่เข้ามาเป็นแบบไหนอย่างไร เขาโสดจริงไหม หรือว่าเขามีความจริงใจมากน้อยแค่ไหนนะคะ เพราะดูจากหน้าไพ่แล้วจะมีคนเข้ามา แต่ว่าคนเข้ามานั้นอาจารย์จะมองสองแง่หนึ่งก็คือคนที่ชีวิตครอบครัวล้มเหลว เกิดพังทลายมาก่อนแล้ว แล้วก็มารักมาชอบกับเรา หรือไม่ก็นะคะ อาจจะมีปัญหามาก่อน แต่ว่าเขา ไม่แน่ใจว่าเขาน่ะกับครอบครัวเขาหรือกับพันธะเก่าๆเขาเลิกกันจริงไหมนะคะ และสุดท้ายก็อาจจะเป็นแค่แอบชอบแอบรักแอบปลื้มนะคะ ก็ดูกันไปก่อนนะคะ ต่อไปสำหรับคนที่มีคู่นะคะ ใบแรกค่ะ Four of Swords The Fool Ace of Wands คนมีคู่นะคะ บางคู่นะ อาจจะอยู่ห่างไกลกันเหมือนกับเงียบไม่ติดต่อกันอยู่ในภาวะที่ ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไปนะคะ น่าจะมีปัญหากันแล้วก็เลิกกันไปนะคะ พักผ่อนอ่าเหมือนกับอยากพักผ่อนอยากหยุดอยากทบทวนสิ่งต่างๆ ว่าสิ่งที่ผ่านมามันมีปัญหาอะไรทำไมอยู่ด้วยกันแล้วไม่ค่อยสบายใจทำไมอยู่ด้วยกันแล้วมีแต่ปัญหานะคะ คนมีคู่นะ อาจารย์จะมองไว้สองลักษณะนะคะหนึ่งนะคะ ก็คือเงียบหายกันไป เพราะว่าอยู่ระยะทางห่างไกลกัน แล้วก็อีกคนก็อาจจะอยากได้อิสระเสรี แต่ในที่สุดก็กลับมาคืนดีกันนะคะ เพราะว่าหนึ่งไม้เท้า แต่โดยหน้าไพ่แล้วนะคะ อาจารย์ก็อยากจะให้ระมัดระวังทางด้านความคิด ทางด้านอารมณ์ ทางด้านจิตใจนะคะ เพราะว่ามีไพ่เสียถึงสองใบ โอกาสที่จะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่นี่ก็มีน้อย โอกาสที่จะเดินจากกันก็มีมากนะคะ ก็อาจจะโอกาสที่จะกลับมาหากันอ่ะ คือ ห้าสิบห้าสิบ แต่โอกาสที่จะเลิกนะมีถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ให้ระมัดระวังทางด้านอารมณ์ทางด้านจิตใจนะคะ อย่าให้ต้องได้เดินจากกันหรือว่าถ้าอะไรพอเงียบได้ก็เงียบอะไรพอนิ่งได้ก็นิ่ง แล้วก็มาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ ไม่ใช่ว่านิ่งเงียบแล้วก็เดินจากกันไปเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ทางด้านโชคลาภนะคะ ขึ้น Ace of Pentacles ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นนะคะ ก็ถือว่า มีโชคมีลาภนะคะ แต่ไม่ได้มีเยอะนะคะ เป็นลาภก้อนเล็กๆที่จะเข้ามาพอให้กระชุ่มกระชวยค่ะ สุขภาพนะคะ ขึ้น King of Pentacles สุขภาพนะคะ ราชาเหรียญนะคะ ราชาเหรียญก็ถือว่าสุขภาพแข็งแรงดีค่ะ ต่อไปไพ่จะแนะนำนะคะ ชาววันจันทร์ในเรื่องอะไรบ้างนะคะ ดูไพ่แนะนำกันหน่อยนะคะ ขึ้น Nine of Pentacles นะคะ แนะนำนะคะ ขึ้นเก้าเหรียญค่ะ เก้าเหรียญนี้ก็ถือว่าท่านยังมีความสุขอยู่นะคะ มีความสุขกายสุขใจนะคะ มีความพร้อมทางด้านทรัพย์สมบัติ มีความพร้อมทางด้านการเงินการทอง แต่ว่าไพ่ใบนี้ขึ้นมาก็อาจจะรู้สึกเหงาหน่อยนะคะ ก็อาจจะโยงมาถึงท่านที่มีคู่ที่อาจารย์ว่าอะไรพอนิ่งได้ก็นิ่งใหญ่ต้องเดินจากกันไปนะคะ เพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของดวงพ่อไม้แม่ไม้ได้เหมือนกันนะคะ ไพ่อาจจะแนะนำว่าให้นิ่งนะคะ ให้ใช้สติก่อนที่จะตัดสินใจอะไรนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้คือความเงียบเหงาค่ะ ไพ่แนะนำต่อไปจากไพ่ออราเคิลนะคะ ไพ่แนะนำค่ะบอกว่า renewal นะคะ renewal ก็คือการเกิดใหม่นะคะ ก็หมายถึงว่าอะไรที่มันผ่านไปแล้วก็มันผ่านไป อะไรที่มันจบไปแล้วก็มันจบไป เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ท่านยังมีสิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆรอท่านอยู่นะคะ การเกิดใหม่นี้ เป็นได้ทั้งด้านหน้าที่การงานนะคะ การเงิน อะไรก็ตามที่เราคิดว่ามันมันล่มไปแล้วนะคะ มันเจ๊งไปแล้ว มันตกต่ำไปแล้ว มันขาดทุนไปแล้ว คิดซะว่าเราเริ่มต้นใหม่ได้นะคะ สิ่งใหม่ๆกำลังรอท่านอยู่ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับท่านนะคะ อย่าได้ท้อแท้นะคะ ไพ่จะแนะนำว่าแบบนี้ ต่อไปนะคะ ดูโชคลาภค่ะ สำหรับชาววันจันทร์เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ดูเลขนำโชคสำหรับท่านนะคะ เลขที่เป็นเลขดีๆสำหรับท่านมีเลขอะไรบ้าง เลขนำโชคสำหรับชาววันจันทร์นะคะ มีเลขสามค่ะ แล้วก็เลขหนึ่งเจ็ดนะคะ เลขนำโชคสำหรับชาววันจันทร์ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ มีเลขสาม เลขหนึ่ง แล้วก็เลขเจ็ดนะคะ เลขสาม เลขหนึ่ง เลขเจ็ดค่ะ ชาววันจันทร์คะอาจารย์จบการพยากรณ์ลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้ระมัดระวังทางด้านการเงิน แล้วก็ ความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ ส่วนทางด้านการงานนะคะ ท่านสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ อย่าลืมนะคะว่าท่านมีคนคอยดูแลมีคนช่วยเหลือค่ะ ก่อนที่จะจบนะคะ อาจารย์ก็ขอฝากอีกครั้งนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ ท่านที่ติดตามอาจารย์อยู่แล้ว อาจารย์ขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ